วันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับที่มีแขก มาเยี่ยมบ้านไวยทยภักดิ์ บ้านไวยทยภักดิ์ตอนนี้ก็ได้จัด Heart Museum ซึ่งรวบรวมผลงานและเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของการผ่าตัดหัวใจนะครับ ก็ ยินดีมากครับที่ทางคุณไอวี่และก็บริษัทวิกตัสเนี่ยจะได้มาเยี่ยมชมในวันนี้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะครับ บ้านไวยทยภักดิ์เป็นบ้านที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อให้คนเข้ามาเยี่ยมชมสถาปัตยกรรม โดยชื่อบ้านเนี่ยคำว่าไวยทยะเนี่ยหมายถึงแพทย์ ภักดิ์ก็มาจากคำว่าภักดี เพราะฉะนั้นก็เป็นชื่อที่ดีในการที่เราจะมาจัด Heart Museum ณ ที่นี้นะครับ ทีนี้วันนี้ก็ขอแนะนำ แขกรับเชิญของเราที่จะมาเยี่ยมชมนะครับ ก็คือคุณไอวี่นะครับให้คุณไอวี่เนี่ยแนะนำตัวนิดนึงนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันไอวี่ทีวงพักนะคะ ประธานกรรมการบริษัทวิกตัสเอทานัมค่ะ เราเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศและผลิตในประเทศ วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะอาจารย์ที่ได้มาเยี่ยมชม Heart Museum ที่บ้านไวยทยพักแห่งนี้นะคะ ซึ่งไม่ธรรมดาเลยค่ะ ขอเชิญทุกๆท่าน เยี่ยมชมไปพร้อมกันนะคะ
ก่อนก่อนอื่นขอกล่าวอีกนิดนึงก็คือว่า สำหรับประเทศเราเนี่ยค่อนข้างจะยากนะครับในการที่เราจะ ได้รับความร่วมมือกับทางบริษัทในการที่จะพัฒนาอุปกรณ์อะไรบางอย่างทางด้านเกี่ยวกับการแพทย์ เพื่อเป็น <coughs> อุปกรณ์ในเรื่องของการที่จะถ่ายทอดความรู้นะครับให้กับแพทย์รุ่นต่อๆไป ทางบริษัทของคุณไอวี่เองเนี่ยก็ได้ ให้ความสนใจนะครับแล้วก็ได้ช่วยเหลือให้เราเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์แล้วก็ต่อยอดออกไปนะครับให้เกิดประโยชน์มากขึ้นซึ่งถือว่าเป็นงาน แรกๆนะครับของเมืองไทยนะครับในการร่วมมือกัน ระหว่าง ระหว่างทาง แพทย์เองนะครับและก็ทางบริษัท
จากที่อาจารย์สุกสมได้กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ ทางบริษัทวิกตัสเอทานัม ก็เล็งเห็นความสำคัญของวิวัฒนาการของการผ่าตัดหัวใจ และความ ยากในการที่จะถ่ายทอดความรู้นี้จากรุ่นสู่รุ่น
ก่อนที่เราจะเข้าไปชมอุปกรณ์ ใน มิวเซียมนะครับก็ต้องขอ ปูพื้นไว้ก่อนนิดหนึ่งว่าจริงๆเวลาที่เราพูดถึง museum เนี่ยนะ เราจะนึกถึงอะไรที่มันเป็นเรื่องราวนะครับแล้วก็เป็นอะไรที่เกี่ยวกับทางด้านของศิลปะ นะ
ค่ะ
ทีนี้มันมาเกี่ยวโยงยังไงกับศัลยแพทย์ จริงๆคนที่จะเป็นศัลยแพทย์เนี่ยนะครับ ลักษณะอันหนึ่งก็คือว่าเขาต้องทำอาชีพที่ มันมีศิลปะเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นเรื่อง skill เรื่องอะไรต่างๆเป็นเรื่องความชำนาญในการผ่าตัดเนี่ยมันเป็นเรื่องของ skill แล้วมันก็มีที่นอกเหนือกว่านั้นก็คือว่า บางครั้งเนี่ยศัลยแพทย์ก็ต้องแสดงฝีมือในเรื่องเกี่ยวกับการวาดภาพบ้าง
อืมค่ะ
นะครับ มันก็เลยทำให้เป็นคุณสมบัติลักษณะอันหนึ่งของคนที่เป็นศัลยแพทย์ ทีนี้มันก็จะมีประโยชน์ในการที่เราเอา ส่วนดีตรงนี้นะครับมาใช้ในการรวบรวมแล้วก็ถ่ายทอดองค์ความรู้ ที่เราได้ทำงานนะครับแล้วก็มีประสบการณ์มา
ค่ะ
มันก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมผมถึงได้รวบรวมผลงานทั้งหมด นะครับหลังจากที่ผมได้เกษียณไปแล้วเนี่ยนะครับก็ยังคงทำงานต่อในการรวบรวม ความรู้เพื่อมาประดิษฐ์อุปกรณ์ต่างๆนะครับในการที่จะถ่ายทอดความรู้ประสบการณ์ของเราเนี่ยให้กับแพทย์รุ่นหลังๆอันนี้ก็เป็นที่มาของ ของ Heart Museum ซึ่งผมคิดว่าตอนนี้คงไม่มีที่ไหนในประเทศไทยที่ มี Heart Museum เกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวเราก็ลองเข้าไปชมคุณไอวี่ลองเข้าไปชมดูนะครับว่าที่มาที่ไปของอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร
ค่ะ ค่ะ
ก่อนที่เราจะมาดูอุปกรณ์ ใน Heart Museum ของเรานะครับผมอยากให้ดูอะไรนิดหนึ่งจุดเริ่มต้นนะครับของการเป็นศัลยแพทย์ เวลาที่เราเป็นศัลยแพทย์เวลาเราผ่าตัดเข้าไปเนี่ยนะครับในสมัยก่อนเนี่ย เราไม่สามารถที่จะ ทำยังไงให้ คนที่เขาไม่ได้เข้าไป ผ่าตัดด้วยเนี่ยเขาสามารถที่จะรู้นะครับเขาสามารถที่จะรู้ว่าเข้าไปเนี่ยแล้วเจออะไรนะครับเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาที่ ผมหรือศัลยแพทย์หลายคนทำผ่าตัดเนี่ยเรามักจะใช้วิธีการสื่อสารด้วยการวาดรูปนะครับ ให้ให้คนอื่นเนี่ยเขาได้รับรู้อันนี้ก็เป็นก็เป็นตัวอย่างรูปวาด อันหนึ่งนะครับ ซึ่งเราก็ได้วาดวาดอันนี้เป็นรูปวาดตั้งแต่สมัยที่ผมทำงาน บางรูปก็จะเป็นในลักษณะของการพยายามที่อธิบายลักษณะของการไหลเวียนโลหิตนะครับ บางรูปก็เป็นลักษณะของการอธิบายว่าเข้าไปทำผ่าตัดทำอะไรนะครับปิดรูรั่วหรือว่าอะไรต่างๆอันนี้เป็นวิธีการสื่อสารอันหนึ่งของคนที่เป็นศัลยแพทย์นะครับ